Naughty little boys.
โอเคนะ ก็สวัสดีท่านนะขอ ต้อนรับสู่รายการ Assassin Game Tale นะ
I've got a man to make happy.
ตอนนี้ก็อยู่ในเกมบูลลี่บุกี้บูลลี่อะไรก็ไม่รู้นะ
The headmaster is expecting you, Hopkins.
โอเคนะ ก็
In his study.
พูดง่ายๆคือเป็นเกม
Okay.
เด็กนรก
His study is over there, boy.
เด็กเปรตเหลือเด็ก
In the main building.
เด็กชิงเปรตเด็กนรก เด็กชั่ว เด็กลูเซียสเอ้ย
Don't keep Doctor Crabblesnitch waiting.
ไม่ใช่ละ นะก็เป็น เกม
He's a brilliant man.
จีเกมอะไรวะ คล้ายๆ จี ที เออย่างหนึ่งนะ
Brilliant.
แต่ว่าเป็นพูดง่ายๆคือเวอร์ชันในโรงเรียนนะ ซึ่งเราก็ได้รับบทบาทนะ เป็นอ้าวประตูมึง auto เนี่ย นะเราเราได้รับบทบาทเป็นเด็กอ้าวเริ่มแล้วเนี่ยเราได้รับบทบาทเป็นเด็กคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องก่อนหน้านี้เลยแต่ว่า เริ่มมาก็คือเริ่มมาในเกมคืออยู่พ่อแม่เนี่ยเอาเรามาทิ้งที่โรงเรียนแห่งนี้นะนะก็คือแบบว่าสงสัยคนชั่วจนพ่อแม่เอามาทิ้งที่โรงเรียนโรงเรียนเนี่ยเออนะก็จะมาลอง cast กันนะเกมบูลลี่นะอันนี้ผมผมซื้อมาจาก Steam เนี่ยเคยมีใน เพย์ ทู ก่อนแต่ว่าแม่งหาหาวิธี cast ไม่ได้นะอ่ะสรุปก็คือ จี ที เอ ในโรงเรียนนะแต่ว่าความสนุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราจะมา cast กันนะแล้วนี่มีอะไรวะเนี่ย
You know how many styles I know? I could crush you, man.
จานอะไรกับกูนักหนาวะวิ่งนะไอเอาเอาเอ้ยผิดทางผิดทางผิดทางเฮ้ยไอไอเสื้อไอพวกเสื้อสีขาวเนี่ยก็เขาเป็นอะไรวะประมาณว่าแบบรุ่นพี่ที่ชอบมาหาเรื่องเราในเกมนะแต่ว่าผมไอในเพย์ทูเนี่ยผมเล่นผมเล่นเกมนี้จบแล้วอีกอีกไม่นานเนี่ยเราสามารถออกจากโรงเรียนโรงเรียนบ้าบอที่ได้นะแถมยังสงบศึกกับไอรุ่นพี่เสื้อขาวด้วยนะโอเคเราเริ่มมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไปฟ้องอาจารย์ได้ไหมเนี่ยอาจารย์อาจารย์อยู่ไหนวะครูครูรุ่นพี่แกล้งผมอะ no อ่ะแล้วตะกี้มันอยู่กันเป็นกลุ่มอาจารย์อะไรนะไอจุดแดงๆคืออาจารย์นะตรงมุมบนแมทเนี่ยอาจารย์ อาจารย์ช่วยกันด้วยนี่อยู่กับอาจารย์อาจารย์ไอ้มึงปอดอะดิมึงกล้ามาเปล่ามาดิอุ้ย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 อาจารย์เป็นไงเป็นไงโอ้มีอาจารย์แล้วมีอาจารย์แล้วคุณไม่ว่าไอไออันนี้เป็นหอหญิงนะเป็นโรงเรียนชายหญิงนะแล้วนี่อาจารย์ทำไมมึงเออถ้าเกิดไอตรงมุมบนขวาแบบเนี้ยถ้าเกิดมันขึ้นเป็นอะไรสีเหลืองหรือว่ามุมมองอาจารย์เนี่ยถ้าเกิดว่ากำลังอยู่ในสภาวะเสี่ยงนะโอเคนะจะมาเล่นกันนะส่วนภาพก็กากๆนิดๆนี่แหละแต่ว่าก็ก็มันก็สนุกนั่นแหละฮะโอเคฮะเอาแล้วนี่เอาแล้วนี่มึงไปแกล้งเขาทำไมวะแกล้งคนอื่นนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีขี้โกหกเอออันนี้ผู้ผู้มาดูความยุติธรรมอ้าวมีผู้หญิงมาเชียร์ด้วยโอ้น้องสาวนะครับนะฮะเดี๋ยวภารกิจแรกคือให้เราไปที่อะไรวะไปไปพบครูครูอังคณาที่ห้องปกครองนะโอเคเราจะไปพบครูอังคณากันนะอู้กดกดกดอะไรวะกด R นะผมผมไม่ค่อยชินใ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 นคอมเท่าไหร่นะพอดีผมเล่นใน เพย์ ทู ก่อนเนี่ย Steam อะ Steam ของแท้ Steam อ้าวอ๋อนี่กดดู map เดี๋ยวนี้ อ๋อ นะครับ
I really don't like you.
เออนะ ดูภารกิจก็ตรงเนี้ยมุมบนขวามือแล้วนี่ แล้วมึงไปแกล้งเขาทำไมเนี่ย เอ้า น่าสงสาร
That was an amazing book.
เอ้า ดูดิ
Love, action, drama,
ไม่นึงฮะดูดูดูคนนี้
Yo, man, just cool down, chill.
แล้วมึงจะไปแกล้งเขา ทำไม
You want something from me? Uh, hey, dude, you get it.
แกล้งคนคนอื่นทำไมฮะ แกล้งคนอื่นทำไมฮะ ดีนะมึงไม่ต่อย
What a loser.
อืม
Now, if I could be all
แม่งต่างคนต่างแยกย้าย เอ้ากำเผลอต่อย เอ้า กูจะกด เอ้า เดี๋ยวนะ สาบานได้ตะกี้ผมจะต่อยอากาศแล้วอยู่ดีมันมาวิ่งแทรกอะอะไรของมันวะ เฮ้ย เฮ้ย ผมจะต่อยอากาศเล่นๆอยู่ดีมันมาเดินผ่านเฉยหน้าตาเฉยอะอะไรวะ ผิดตรงไหนอะ go to อะไรวะเนี่ย go to ห้องปกครองเนี่ยนี่ห้องปกครองอะเรามาหาครูอังคณาแล้ว อังคณาวันนี้ เนี่ย โอเคมันอยู่กับเกมเด็กเปรตส่วนไอที่เริ่มคลิปมาเอ้า
Ah, yes. So you must be Hopkins.
อ้าวมา แล้วเหรออ้าวนี่มึงไม่มีซับไตเติลเหรอเนี่ยกำสงสัยลืมเปิด
Uh, uh-huh. What? Uh-huh. What?
ว่ายังไงอ่า ฮะ
I meant yes, sir.
ผมหมาย ถึง ใช่ครับผม
Very good. Now let me see.
กูไม่มีซับไตเติลกูจะ แปลได้ ไหม
You've done a lot of naughty things, haven't you?
เออนะ ก็เป็นธรรมดาฮะเหมือนในเรื่องกัมบอลไม่มีผิดนะการที่แบบ
Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff.
สมมติเราเราย้ายโรงเรียนจาก โรงเรียนนี้มาโรงเรียนนู้น
Oh, I'm scared of you, Hopkins.
เนี่ยเขาก็ต้องถามประวัติก่อนเราเราก่อน
Come on, give me a break.
ใช่ไหมเนี่ยสมมติ โรงเรียน
Yes, I've never met a boy like you.
ที่ไอเด็กชายไอเด็กชายหัวล้านเด็กชายบูล
Never in all my life.
ลี่ก่อนที่มันจะมาโรงเรียนนี้ มันคงทำความผิดไปมากนะ
Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered.
ไอคุณครูนี่ก็ไม่ คุณครูนี่ก็มาต่อว่าเรานะเป็นธรรมดาธรรมดา
Tell me, why should I waste my time on you? I don't know. Because it's my calling.
อืม เธอ ความความผิดไว้มากมายทั้ง
It's what I do.
ข่มขืนผู้หญิง
You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy.
ข่มขืนผลไม้ เองไม่ใช่ ข่มขืนผลไม้มัน ก๊อป ก๊อปคนอื่นแล้วก๊อปพี่เอกแล้ว มึงหยุดภาพเลยแล้วกูขอ skip เอา
I've got a good feeling about you.
skip ได้ไหมโอเค skip ได้นะเนี่ยเราจะไปเล่นกันต่อนะโอ้ย
So here I am at probably the worst school in the country,
อ่า
whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
มันก็ภาพอะไรของมันนะวะ ผมยังไม่ได้ทำรู้จักไม่ได้ทำจามรู้จักกับโรงเรียนนี้
Real scum.
ผม ไม่มีเพื่อนเองสิ้นทุก
And that old creep thinks he can tame me?
คนต่างพากันเกลียดผม จึงผมก็เพิ่งเดิน
We shall see, my friend.
ก้าวเท้าเข้ามาในไม่ช้า
I only give people what they have coming to them.
นี้แล้วก็ ไปหาครูที่ห้องปกครองเออตอนนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนนะ แต่ ว่า
Where's your uniform, young Hopkins?
เล่นไป เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็เจริญสัมพันธไมตรีกับคนอื่นแล้วอ้าวนี่มึงไล่กันเลยเหรอเนี่ยไล่กันเลยเหรอรู้ไหมว่าอยากต่อยแค่ไหนเนี่ยโอ้
Run along now, child.
no ครูไม่มีกดแล้วกดแล้วกดแล้วอ้าวกด เป็นอย่างนี้นี่เองนะเอ้ยมันมันมันถ้าเกิดว่าสมมติเราไปตบต่อย ใครหรือว่าทำความผิดเอา
So here I am at probably the worst school in the country,
นี่กูต้องมานั่งดูสคริปต์ใหม่เลย เหรอเนี่ยเออถ้าเกิด
whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
เราไปทำความผิด อะไรพวกนี้ครูก็จะจับเราไม่เป็นไรฮะแต่ว่าถ้า เกิดครูจับเรามากๆเนี่ยมาใจนี่อาจจะจับ
Real scum.
แม่งจะจับ เราไปตัดหญ้านะผมเคยโดนตัดหญ้าแล้ว
And that old creep thinks he can tame me?
ซึ่งเป็นอะไร ที่แย่มาก
We shall see, my friend.
นะ
I only give people what they have coming to them.
เดี๋ยวนะ เสียงเกมดังไปปะวะสคริปต์ไม่ได้เจริญ
Where's your uniform, young Hopkins?
เดี๋ยวแม่งต้องมา โดนไล่อีกที
Run along now, child.
เออสมมติเราถ้าเกิดว่าเราต่อยคุณครูเนี่ยหรือว่าไปต่อยใครเนี่ยส่วนมากมันจะไม่ให้โอกาสเรากดปุ่มกดปุ่มเพื่อปล่อยครูนะสมมติสมมติครูมาจับเราเหมือนตะกี้เราสามารถกดปุ่มอะไรรัวๆได้นะเพื่อทำการให้ครูแม่งปลดไปจากเรานะนี่มึงนี่นี่ไอ้มึงสองคนคุมทางเดินเลยเหรอเนี่ย อะมึงใหญ่นะก่ออะไรครับมีอะไร
I'll bust you up so badly.
ไอ้เหี้ยนี่มึงจะอะไรกับกูนักหนาวะ
You really want me to hurt you, don't you?
นะเราไปภารกิจต่อไปกันเลยนะกด R อ้าวไม่ได้กดเลยนะ อ่านะฮะ อะไรเนี่ย ซ้ายขวาอะไรวะ R อุ้ยสไลด์ได้ด้วยเฮ้ยสไลด์เฮ้ยโอ้สไลด์ได้ด้วยเจ๋งมานึง สไลด์สไลด์กดไหนวะอ๋อกด R สไลด์หนอนอ้าวที่มึงอ้าวแล้วอ้าวคุณผู้หญิงวิ่งทำไม นะเราจะไปทำภารกิจกันนะอ้าว อ๋อกดลูกศรขึ้นเพื่อเดินนะเดินแบบชาวบ้านเขา ภาพไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะเกมนี้ อ่าก็เป็นเกม สาม ดี นะไม่ใช่ ที พี เอส นะ อุ้ยอยู่ตรงหน้ากูเลยกูจะไปดีไหมเนี่ย เอาแล้วภารกิจทำไมทำไมภารกิจอยู่ข้างหน้าวะเนี่ย คงต้องไปนะภารกิจอยู่ข้างหน้าเราต้องทำภารกิจตรงกากบาทนะ สวัสดีรุ่นพี่ ผมมาแคสเกมนะผมไม่ได้มาหาเรื่องนะ
Guess what time it is? Yep, time for a beatdown.
อย่าบอกนะมึง
Beat him down.
อย่ามาหาเรื่อง นี่มึงตัวตัวเลยเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกดลูกศรอะไรกดลูกศรขวาเพื่ออะไรวะอ๋อป้องกันอะไรเนี่ย ชิปชิปชิปอะไรชิปหายเลยไงชิปชิปชิปอ๋อ ชิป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  R R เพื่ออะไรวะ R อ๋อเอ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเว้ยชิปชิปชิป เอากดตัว R R โอ้ ชิปคลิก มึงจะอะไรนักหนาวะ เออตะกี้เห็นลูกบอลอยู่ตรงนี้อยู่เลยหายไปไหนลูกบอล อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลยนี่มึงมึงจะมาเชียร์หรือจะมาสู้ด้วยฮะ อ่าเรารู้เคล็ดลับในการสู้แล้วอาจารย์ชิฟูสอนเรามาแล้ว มือโอ้ยกดครั้งนี้ด้วยเฮ้ยกดอะไรลูกศรขวากด spacebar อะไรวะมึง โอ้อย่าต่อยตัวเองเนอะหยุดเนอะอย่าต่อยตัวเองเอา มึงสะดุดอะไรล้มวะ โอ้รุ่นน้องชนะรุ่นพี่อุ้ย
Kid, dead.
กูจะรอดไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
Break it up!
อาจารย์
That's enough of that!
สวรรค์มาโปรดอาจารย์มาช่วยครับโอ้
Why are you not in your uniform, young man?
ยัง แมนยังแมน
Go change immediately!
อ้าวอินเตอร์รันเนอร์เอ้ยไม่ใช่อินเตอร์เทพออนไลน์ ดูเหมือนจะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับการมาต่อสู้แล้วแล้วนี่อะไรวะเนี่ย
Hey, you're the new kid.
อย่าบอก นะว่าเป็นเพื่อนคนแรก
Yeah, what's it to you?
โอ้ โหงั้น
Friendly, aren't you? Give me a break, loser.
เพื่อนคนแรก
Hey, relax, friend. You're all pent up.
แล้วนี่ก็อยู่ที่ไหนเนี่ย
Go easy or they put you on medication. They did to me.
อืม skip
Boy, nearly sent me insane.
โอ้โห คู่หูคนแรกสวัสดีคู่หูคู่หูคู่หูสวัสดี
Just a social.
จะอะไรกับกูนักหนาเริ่มไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอืมก็รู้วิธีต่อสู้เลยกด R เพื่อนี่แล้วกดไอ้นี่แล้วก็กด R เพื่อโยนทิ้งมันไปแล้วก็กดคลิกเมื่อตอนมันนอนอยู่ อืมจับเป้าเลยดิมึงจับเป้าเลย เอาสวัสดีพวกไปหนึ่งทักทายกด ที่มันคลิกขวาที่ตัวใครเนี่ยแบบแบบเวลาอยู่ใกล้ใครเนี่ยกด spacebar เพื่อจะเป็นการข่มขู่หรือว่าไปแกล้งมันนะแต่ถ้าเกิดว่ากด อะไรวะเนี่ยกด alternate หรือกด A A L T เพื่อเป็นการทักทายอะไรพวกนี้นะ
Hey, you.
อ๋อ
That's right. Why not destroy the whole school with your crap?
อะไรวะเอ้ยเอ้ยตะกี้ขึ้นอะไรวะ อะไรวะ
This place is a dump.
มึงอย่ามองกูไปนึงกูขออยู่ข้างหลังไปนึง อะไรของมันวะ แล้วมันจะมามองกูอ้าวมึง dislike กูเหรอฮะใครใครกล้า dislike กูอีกฮะใครกล้า dislike กูใครกล้าเอา
How humiliating for you.
เอาจับใส่ถังขยะได้ด้วยไว้เจ๋งโห
Figures in a dump like this.
เนี่ย ดึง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 อ้าวเฮ้ย ทีวีเอา ผมไม่ผิดนะผมไม่ผิดนะอ้าว ไอ้แค่นี้มึงช่วยตัวเองไม่ได้เหรอ นี่ลงอารมณ์เฮ้ยอะไรวะ เก็บไงอะเก็บไงอะ เก็บไงวะ กดกดไหนเก็บอะ
Have you ever wondered what
no
this is?
เก็บยัง
Always
อ๋อ กดอ๋อกดตัว
right to it
R เพื่อการเก็บนะโอเคเราจะไปหาเรื่องกันกูคือนักเลงเอ้ยมันนึงกดชิปกูแกนักเลงโอ้ไม่เสียเวลาไปทำภารกิจกันเฮ้ยอุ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 ้ยชิบหายชิบหาย เฮ้ยอะไรอะหยิบได้ปะเนี่ยเฮ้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 ยอะไร อะไรกับกูนักหนาวะ อืมอ้าวไม้ขาดไอ้ไม้หักไอ้นี่อะไรอะ อันนี้เราต้องเราต้องเล่นให้หมดกันนะ อะไรวะ
The winner gets to be my friend!
อะไรวะอ้าวเฮ้ยโอ้ลุมเหรออ้าวเฮ้ย ลุมไอ้เสื้อขาวช่วยกันลุมอะไรวะ อ๋อ ตื่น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 อุ้ยตื่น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 อะไรอะไรวะกูแค่เอ้า no ไอ้แค่ฉีดเอ้ยข้างหน้ามีของเก็บอะ ฉีดฉีดฉีดยากันยุงยากันยุงโอ้ย ยากันยุงดีสเปรย์โคโลนะโคโลนโคโลน นึงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้ไม้ตายอะแล้วเดี๋ยวนะจับถังจับใส่ถังขยะไงวะ เฮ้ยมึงสามลุมหนึ่งไม่แฟร์เฮ้ยห้องนี้หลบภัยหลบภัยไอ้เหี้ยหลบภัย อ้าวแล้วนี่ห้องอะไรวะเนี่ย อ่าอ่าอ่า ชีสชีสเอาเฮ้ยเลือดจะหมดแล้วเนี่ย กำแล้วแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย อะไรวะเนี่ย มีเตียงด้วยอย่าบอกนะว่าไปบุกรุกห้องคนอื่นอะไรวะ เฮ้ยเข้ามาในห้องเอ้าขามึงบั๊กอะไรเงี้ยวะโอเคฮะ เดี๋ยวนะแล้วคนมันบอกกันว่าเดี๋ยวตอนที่ผมเล่นในเพทูมันมันต้องกินโค้กเพื่อเพิ่มเลือดใช่ปะดูดิ เอานี่ตังมีจำกัดเดี๋ยวนี้ เอา
You should probably change into your uniform if you don't want to get in trouble.
โค ชื่นใจแดกโคล่า เอาอีกเอาอีกมันยังไม่พอเอาอีกเอาอีกคาเฟ่คาฟาโว้ยคาฟาคาโว้ย คาเฟอีนมันไม่พอแล้ว แล้วนี่เอาอย่าบอกนะไอ้นี่มันรอผมอยู่ อ๋อ แล้วทำไมไอ้จุดกากบาทอยู่ตรงนี้เอา อะไรอะตู้เสื้อผ้าเหรอ กด R อะไรเลยวะ เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อได้ด้วยเหรอเฮ้ยโอ้เจ๋ง เฮ้ยเป็นไง เสื้อที่โดนเสื้อที่โดน เอา ชุดนักเรียนอ่ะตะกี้เห็นชุดนักเรียนอ่ะอยู่ไหนวะ เออชุดนักเรียน เอ้าเปิดกดออกเอ้า มันต้องกด A L T นะ อ่า ไอ้ยะยังหล่ออะ skip ไปอะขี้เกียจดู อ้า cast ไม่กี่นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ย save เฮ้ย save เกมได้ด้วยเฮ้ยเอา save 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 ฮะอะไรเนี่ยมันไม่ได้ไม่เคย save เลยเป็นยังไง อืม โอ้เย่ bitch อ้าวมีการโหลดด้วยเหรอเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวดูดิ save ไอ save มันอยู่ป่าวะ อ่า save อยู่แล้วนะ ไปไหนต่อวะ เราไปทำตามภารกิจต่อ เฮ้ยโย หรือจะตัดคลิปเลยเดียว ไปไหนวะเนี่ยโอ้โหเดินอย่างไกล นะ ไอไอที่อยู่ข้างหน้าเราคือหอหญิงนะ ผมก็เคยเข้าไปในเพทูนะมันโคตรหรูหราเลย นะ เฮ้ยอะไรวะ ควายควิด เฮ้ยควิดได้ด้วยโหควิดได้ด้วย เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
Those little pesky sparks.
อะไรวะ
Word up, Coolio!
ใครพูดว่า stupid
You're such a numb-mum!
จะอะไรกับกูนักหนาวะไอ้พวกเนี้ยมึงมามึงมา อืม อ้าวเด็ก เด็กทำไมเด็กทำไม โอ้แม่งดึงได้ด้วยเว้ยโอ้ดึงได้ด้วย อะไรดึงได้ไงตะแกะเอ้ยทดลองก่อน ดึงได้ไงวะ
Dingleberry!
Better run, weak sauce.
เอามึงไปด่าเขาอีก โอ้ไม่เป็นไรมันยังเกรงกลัวเราฮะไม่เป็นไร
What's new?
ใครมันกรีดร้องวะโอ้แหลกแหลกแหลก เฮ้ย น้องสาวน้องสาว
Will you please hang out with me?
You can lick my shoe sole.
I, uh, heard you're pretty easy. Uh, wanna hang out?
You're lame.
I love— Aw, please.
ทำไม ทำไมกูต้องกลัวมันด้วยวะ ขอต่อยสักป้าเถอะ ดีนะมึงเป็นผู้หญิงเธอเออมึงเป็นไอ้พวกเสื้อขาวกูไม่กล้าต่อยหรอกเฮ้ยอาจารย์เฮ้ยอาจารย์เขามาหักเขามาหักอกผมก่อนนะอาจารย์อาจารย์ไม่เข้าใจกดกระโดดดิวะเอากด
When will these kids learn?
อ้า เอา
Just a few scratches.
มึงโดนอาจารย์จับแต่มาอยู่ห้องโรงพยามาอยู่ห้องพยาบาลนี่นะ โอ้นะเอาไปต่อ part หน้าแล้วกันนะวันนี้ อันนี้ไม่ไหวอะแม่งโอ้ โรงเรียนนี้มันอะไรของมันวะเนี่ย